คนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ คนไหนเรียกช่าง คนไหน
คันโน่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 นนี่นี่นี่
อีกแล้วเหรอพังอีกแล้วเหรอ
โจ๊ก
พังบ่อยจังอ่ะฮะ
โจ๊กคามาโชด้วยนะ
คามาโช
ครับ
ใช่
คามาโชด้วยเหรอเรียกเคสไปยัง
ไม่ก็เรียกคนนี้คนนี้เรียกคนเดียวแต่ว่าซ่อมสองคันเลยได้ไหม
เรียกไปคนเดียว
มี
เธอใช้กล่องเธอนะ
โอเค
กล่องส่วนตัว
FR แก๊ง FR เฮ้ย เออ
อ๋อกล่องแกง FR คนใช้ชื่ออะไรครับ
สุรี
อะไรนะเพียว
ใช้สองกล่องถูกไหม
ไม่ฝั่งของสองใช้กล่องคาเมรอนโจ๊ก
อ๋อโอเค
ไม่เธอใช้กล่องเขาก็ได้ครับ
เอาโอเคโอเคสรุปเอาไง
สรุปยังไง
179 500คันนี้
คันนี้ก็500เธอจ่ายให้หน่อย1,000
โอเค
สวัสดีครับต้องกัด
179ใช่ไหม
ใช่ครับ179มีพี่อ๋อ พี่ทำงานเป็นด้วยเหรอพี่ต๋อง
เอา
ไอ้เขาโอนมา500ขาดอีก500
เธอขาดอีก500ที่รัก
เอ้า โอ้โอนผิด
เด็กที่ลงที่รัก
นิดนึงนิดนึงจ้องนิดนึง
ไมโลเสร็จต่อกู
โอนไปแล้วเห็น
ก็คือใช้กล่องคาเมลอน2กล่องเลยนะ
ครับโจ๊กใช้ได้ครับได้คาเมลอนสองกล่องนะครับ
โอเค
มาลี่อยู่ไหมมาลี่อยู่เปล่า ลงR2 คาเมลอน2กล่อง พี่ไมเคิลกูอยู่ปะเนี่ย อยู่ภาพปะเนี่ยคืนนี้ ปัง ไอสัตว์เอ้ยมาไงวะเนี่ย
What the fuck?
นับด้วยนะว่ากี่คันอ่ะ
คันนี้เหรอครับคันนี้หรือเปล่า
แล้ว ไม่มีกล่องไม่มีแก๊งครับ
ไม่มีกล่องไม่มีแก๊งเป็นเชฟที่ไงวะเนี่ยชิบหาย
700 700
โอเค1179 179
เอา
มารับเคสแล้ว พิมพ์ชื่อผิด
เจ็ดแม่100,000เหรอวะ เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำตา
ลอลี ที่มาจ้าไอ้ที่รถกูพังนี่ถามเขาสิมีแกะมีกล้องไหมถามเขาสิ
สวัสดีครับ
พี่ชาย
ครับผม
มีแก่งมีกล้องหรือเปล่า
มีกล้อง S เอ้ยมีกล่อง SD ครับผม
พี่ชายปลดล็อกรถก่อนผมขึ้นไม่ได้
โอเค
แล้วไม่ใช้กล่องได้ไหมอะ
จริงจริงไม่ต้องใช้กล่องก็ได้นะจริง
ไม่ใช้กล่องได้หรือเปล่า
ไม่ใช้ก็ไม่ใช้
โอเคโอเคไม่ใช้แล้วไม่ใช้เท่าไหร่วะเนี่ยชิบหายใช้ดีกว่าพี่ชายใช้ดีกว่า
โอเค
450ครับ683คนใช้กล่องชื่ออะไร
จะให้ติปก็ได้นะฮะ
เสือฝ้ายครับ
500ก็ได้นะ
อะไรนะ
เสือฝ้ายครับ
เสือฝ้ายใช้กล่อง SD ใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอเค
เบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์1683ครับ
1683 480
ไม่683 683
400 400เท่าไหร่ฮะ
450 SD นี่คือซัมเดย์ป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะเชิ้ตดำครับ
อ๋อผมอยากเล่นผมอยากเล่นครับ เอ้าไอนาไปไหนอะ
รับโทรศัพท์มา
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
มีช่าง
เราเจอกันอีกแล้วนะ
คิดถึงผมมั้ย อยากเข้ากับผมบ่อยๆใช่ป่ะ
ใช่อะดิ
งั้นติปผมหน่อยดิ
อ๋อติปบอ
ติปแบบสัก1,000อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเกินไปค่าซ่อม450
โอเคเจอกันครับเจอกันเจอกัน
ครับ
อ้อ ชิบหาย ขอโทษทีครับซ่อมรถไหม
ซ่อมครับ
พี่เผือกอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ซ่อม
ครับโจ๊ก
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเฮ้ยปกติพี่เจผมพี่ต้องให้ปูนผมนั่นจริงเฮ้ยแต่วันนี้ผมเป็นช่างแล้วว่ะจริงไม่ได้แล้ว
ไม่มีรถนะดิ
แล้วเมื่อกี้ขับไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ขับไปไหนกำลังจะขับไปไหน
จะขับไปร้านหน้ากากครับ
แล้วเป็นที่รถไม่ขึ้นวะเนี่ย โอเคขึ้นแล้วละ เฮ้ยนี่มันรถพี่เปรมไม่ใช่เหรอ
ใช่เปรมให้ยืมมา
ทะเบียนแม่งเท่ชิบหาย ซ่อมดีซัด รอก่อนรอก่อนมันแบบผิดปกตินิดนึง มันไม่ซ่อมสักทีอ่ะ
นั่นนี่ ไม่ไงซ่อมแล้ว
ได้ซ่อมแล้ว
เท่าไหร่ครับมีแก่งไม่มีกองครับ
จ่ายตังค์ก็เปล่า
จ่ายไงจ่าย
ไม่ต้องใช้กล่องด้วยมาเลย
ใช้ที่
ไม่เอา700เอามา683
ใช้
เจ็ดเอาไม่งั้นผมแบ็คลิสต์อ่ะ
ไม่โดนชนด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่อุบัติเหตุเขาเรียกประมาทร่วมแบบเนี้ย
โอเคไม่ก็มี
668ไม่ได้เจ็ดลง83เอามา700โอเค
แก๊งรูดซับปะวะเนี่ย
no
ก็คือเมื่อก่อนอะที่เจอที่ชอบแซวอะก็คือตอนนั้นน่ะเมื่อก่อนอะพี่ไม่ได้มีใครก็คือก็รู้สึกดีกับเขาว่าเออแบบพี่ชอบแซวว่าแบบโจ๊กหน้าเหมือนหมูแล้วโจ๊กก็แบบจะเถียงจะอะไรเงี้ยก็คือพี่ก็รู้สึกว่าแบบ เออน่ารักดีนะอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะรู้สึกจริงๆคิดจริงๆแต่พอมาเจอครั้งหนึ่งที่เจอโจ๊กไปกับผู้หญิงที่ผับ แล้วตอนนั้นนะพี่ไปรับเคสพอดีพี่ก็ถามว่าอยู่ไหนโจ๊กก็บอกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ทำอะไร ก็คือตั้งแต่ครั้งนั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะมันทำให้พี่รู้สึก ว่าเขาแค่แบบเล่นๆหยอดๆกับเราอ่ะ มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอมาเจอกันบ่อยขึ้นก็ยังแบบก็ยังแหย่กันเล่นอย่างเงี้ยก็เลย ไม่คิดว่าแบบเขาจะมาจริงจังกับพี่จะมาอะไร พอมาเป็นช่างด้วยความที่แบบอย่างที่โจ๊กบอกว่า หลายๆคนบอกว่าเขาไม่เคยเล่นแบบนี้กับใคร ก็ใช่เพราะว่ามันก็ไม่มีใครกล้าเล่นแบบนี้กับเขาแต่ด้วยความที่เราแบบ ก็เล่นกันมาตลอดอะ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าแบบโจ๊กจะมาคิดอะไรกับเขาอะเข้าใจไหม แล้วเขาก็
ไม่คือก็มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่น่าพูดแบบนี้นะจริงครับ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 อยู่ครับว่าไง
มีคนมาหาที่อู่
ไม่แต่คือเราก็
แป๊บนึงผมคุยธุระอยู่แป๊บนึง
เราก็เล่นกันอย่างนี้มาตลอดอะนึกออกไหม
นี่คือไอนาน่าจะรู้ดีว่า ปกติเวลายกมีคนคุยหรือมีใครก็ไอนาน่าจะรู้หมดตลอดไม่เคยปิดบัง ถ้าสมมติคนไหนไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็จะไม่บอกแสดงว่าคนนั้นไม่ได้จริงจังด้วย
ใช่
จนทุกวันนี้ก็คือยังไม่มี คือคิดอะไรก็ได้อย่าคิดไปเองแค่นั้นน่ะ
คือคิดอะไรก็ได้อย่าคิดไปเองแค่นั้นน่ะ
ไปลงทำงานละ ไปลง
ที่ดูคล้ายว่าเธอนั้นมาคงเป็นเพราะฉันคิด
โอ้พี่ชายพังบนเขาแบบนี้คือแบบโอ้โหเข้าถึงยากนะเนี่ยจริงเข้าถึงยากนะแบบเนี้ยผมต้องแบบขึ้นเขาลงเขาอ่ะ มีกล่องมีแก๊งกระเป๋า ฮัลโหล พี่ชาย ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ชายอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ กระเป๋าเลขอะไรครับโจ๊ก
มีกล่องมีแก๊งไหมครับ
กล่อง WL ครับคุณใช้ชื่อโทน
กล่อง WL เวสลี่เหรอคนใช้ชื่อโทน500 500 270
กระเป๋าเลขอะไรนะครับ
240ครับ
อะไรอยู่ป้า
ไม่ต้องเช็คก็ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถให้ก่อนทีนึงครับกันเหนียว หยอกครับผมลงฝั่งนี้ครับขึ้นเลย พี่เควินเอาตังค์เลยไหม
ยังไงโจ๊กวันนี้ราคาไงอะ
เชลซีตอบปอเอาป่ะ
เอาเดี๋ยวเพิ่ม มันทุนเท่าไหร่ละ9รวมทุนแล้วมัน9 95,000
บอกโจ๊กซ่อมรถเลยนะ
อันนี้ไม่น่าเราได้
ซ่อมรถให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ฮะไหนพี่เควินเอาตังค์ไปก่อนดิพี่เควินเอาตังค์ไปก่อน
ไม่ครับหลุดนะครับคุณ
ไม่ก็เดี๋ยวแทงต่อเลย
เล่นเท่าไหร่งั้นอย่างนี้ต้องเพิ่มอีก 5,000 ดิถ้าแทง100,000อ่ะ
ใช่ใช่จะเพิ่มอีก 5,000
กาวมือแตกกันเลยนะ ครับสวัสดี
กระเป๋าอะไรโจ๊ก
กับพี่ตำรวจ
อะไรกันนะครับ
กระเป๋า609พี่ตำรวจเล็งปืนใส่ผมทำไมอ่ะ เดี๋ยวโดนอ้า
เอ้า
ขอจับกลุ่มโจ๊กหมูในฐานะเปิดโต๊ะบอลเถื่อนนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
จะมาแทงบอล
เดี๋ยว
ในการเปิดโต๊ะบอล
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ตำรวจกฎหมายมันออกไปแล้วกฎหมายไม่มีแล้ว
ยังอยู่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 มีอยู่มีอยู่
ผบยังไม่ลบออกเลยครับ
ผบยังไม่เอาออกครับ
ใช่ผบยังไม่ได้เอาออกครับ
ใช่ครับ
ผบไม่ได้ออกครับ
เฮ้ยไม่ ผมไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยว
ซ่อมรถให้หน่อยครับ
ไม่ ผมไม่ได้เปิดเลยพี่ตำรวจผมไม่ได้เปิดเลย
มีหลักฐานครับมีหลักฐานชัดเจน
รวบจับให้หมดครับใครที่ร่วมเล่นบอลด้วยนะครับจับให้หมด
ไม่มี
นี่ไงนี่เนี่ยเรื่องนี้เชลซีมา
พี่ตำรวจ
มาดริดเนี่ย
หลักฐานเราถ่ายไว้หมดแล้ว
พี่
เนี่ยนัดแล้วเสมอ
พี่ตำรวจผมก็โพสสนุกสนุกไปงั้นน่ะผมโพสสนุกสนุกไปอย่างนั้น
เจ้าหมูเข้าไปเคลียร์ที่สอนอนะครับ
ไม่ผมโพสสนุกสนุกไปอย่างนั้นพี่ตำรวจไม่เชื่อผมบอก
เราจะมาแทง
ครับเมื่อกี้เราก็ถ่ายหลักฐาน
ไม่ครับไม่แทงครับไม่แทง
เอางี้คืนนี้เล่นเชลซีหรือมาดริดพูดมา
มาดริดไม่เล่นครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
เราไม่เล่นเว้ยเราไม่เล่นเว้ย
เราไม่เล่นเราไม่เล่นเราไม่เล่นครับเราไม่เล่น
ไม่เล่นจริงเหรอผมให้ราคาดีนะเอาเปล่าไม่คิดค่าน้ำมา
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ให้แตงเต็มแล้ว
ต่อหน้าต่อตานะเนี่ย
คนเรียกอยู่ไหนครับคนเรียกอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับช่าง
นี่ครับ พี่ชายพี่ชายรถล็อกครับพี่ชายพี่ชายรถล็อกครับพี่ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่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 
โจ๊กโจ๊กคันนู้นโจ๊ก
แม่งเสือกมาพังใกล้ๆกูอีกลูกหมีก็อยาก
ว่าไงนี่คันนี้
ไม่ผมจะขึ้นคันนี้แหละ
โจ๊กใจเย็นดิโจ๊ก
แล้วเป็นที่อะไรมาขึ้นคันนี้วะเนี่ย
โจ๊กคันนี้
ก็ผมจะขึ้นคันนี้เนี่ยแหละ
ไม่ถ้าชอบก็ซื้อ
โจ๊กควรปะเนี่ยโจ๊กควรปะเนี่ย
ไม่ถ้าชอบก็ซื้อ
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์เปล่านะครับ
652ครับ
ปั๊บเฮ้ยคิดถึงพี่ฮาเล่จังเลยว่ะ
สวัสดีครับโจ๊ก
สวัสดีครับพี่ชาย
ไอโอจีมึงเอาตังค์ให้ แบบ ไม่เอาตังค์ของไอ้นี่ออก
1 2 3
กระเป๋าอะไรพี่
โจ๊กแล้วผมเรียกเคสไปมันไม่ขึ้นผมกดไป2ทีเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ1 2 3ปุ๊บ
ก็ทำอะไรอ่ะ
ก็ผมจะถามอยู่เหมือนกันว่าเขาทำอะไรหนึ่ง พี่ชายแป๊บหนึ่งนะมอเตอร์ไซค์มันซ่อมยากนิดนึงครับมอเตอร์ไซค์มันซ่อมยากนิดนึงครับ มันไม่ได้หน่วงครับแต่มันซ่อมไม่โดนจุดครับ สงสัยผมยังหาอาการไม่เจอว่าอะไรเสีย
โอ้ยทั้งดันทั้งขึ้น
ไอโอจี
ครับพี่
ผมถามว่าแก๊งส่งอะไรบ้างอธิบายให้หน่อย
หนึ่ง
จังหวะกด
สองสาม
ถึงก็กด โอเค
1 2 3ปั๊บปั๊บปั๊บ
408ครับ
เชี่ยเอ้ยทำไมกูต้องมาเจอเคสมอเตอร์ไซค์ที่นี่ด้วยวะ1 2 ปั๊บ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 พี่เจ๋ง
ครับ
ช่วยหน่อย
โจ๊กวันนี้พี่จะได้ขับไหมอะมอเตอร์ไซค์
เอ้าเฮ้ยทำไมพี่ซ่อมง่ายจังอะ
ไม่ต้องกดขึ้นก่อนก็ไอ้นี่
ก็ผมทำแบบที่เรียนมาเลย
ไม่โจ๊กกดปั๊บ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 
ปั๊บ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 
ได้โอเคได้
พี่ฮันเล่คือแบบโอ้โหไม่เจอนานก็คิดถึงเลยอะ
ครับ
เสียงหล่อเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้แบบโหแต่งตัวแบบโก้จัดเลยอะ
สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวนี้พี่จ๋านี่เจอหน้าพี่จ๋าอยากให้ต่อยหน้าทีคือแบบทิ้งแก๊งไม่เอาเลยเลยแถมไปวันนั้นผมเห็นเขาโดนเขาก็ทืบเละเลยเละเป็นขี้เลยอ่ะ
ตอนนี้โจ๊กรู้ข่าวอย่างว่ายุบเขายุบเนโคแล้วอะเรียกอะไรนะครับ
ยุบ ไม่มีความแน่นอนกับชีวิตที่อะไรสักอย่างพี่จ๋า ดีแล้วที่พวกพี่ยังเหนียวแน่นภูมิใจในตัวพวกพี่ที่สุด
335
ขอบคุณมากครับช่าง
ขอบคุณครับแล้วไม่เจอกันพี่เล่ไม่เจอกันครับบ๊ายบายพี่ทุกคนบ๊ายบาย